เมนูที่เราจะทำก็คือ น้ำปั่นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง นี่ค่ะวัตถุดิบก็จะมีไซรัปนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ อันนี้เราจะเอามาตกแต่งในเครื่องดื่มนะคะ มะม่วงและข้าวเหนียวมะม่วง ส่วนผงปั่นเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ก็คือมีไซรัปมะม่วง สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าจะใส่เต็มช็อตก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมเกือบเต็มช็อตนะคะ ใส่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ไซรัปรสมะม่วงแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ใส่ปริมาณเท่ากันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผงปั่นนะคะ ทำให้น้ำของเราละลายช้านะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราจะใส่มะม่วงแช่แข็งไปนะคะ ใส่ไปประมาณ ห้าหก ชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ราคาขายนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งไปหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้เป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ลืมบอกไปค่ะ แก้วโซดาเมื่อกี้ก็ สิบหก ออนซ์นะคะ ปั่นกันเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มไปสักนิดนึงนะคะ น้ำแข็งให้มันข้นกว่านี้นะคะ ใส่ไปประมาณเกือบครึ่งแก้วนะคะ เพราะว่าอยากให้มันข้นกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งแก้วกันเลยค่ะ แล้วเรามาเทกันเลยค่ะ เราจะใส่เข้าไปนิดนึงก่อนนะคะ หรือว่าจะใส่ข้าวเหนียวไว้ข้างใต้ก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้าวเหนียวมูนนี่มันผสมกะทิไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่โยเกิร์ตนะคะวันนี้ เป็นมะม่วงปั่นแล้วก็ข้าวเหนียวมูนและมะม่วงสดค่ะ แต่งหน้า อันนี้เราทำตามเทรนด์นะคะ ช่วงนี้กำลังฤดูมะม่วงแล้วก็คนกำลังฮิตทานมะม่วงนะคะ แล้วเราจะตกแต่งมะม่วงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ร้าน Golden Pizza and Milk Tea ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย